ถ่ายรูปก่อน ตำป่าหอยบักเชอรี่ลูกชิ้น อีใส่ตักมันก็ดู ใส่บักกอกพร้อม นี่ เออ บุ้ย เตรียมมูมมามตามสไตล์เลย ไป จวด มา มา
มันเอามาใช่ไหมนี่
ตำป่า
ของมันเต็มอยู่
มา
ถูก เอาเขาบอกให้เจ้าลงมาบ้านเฮียนยา เขาเอาปลาอันใหญ่ เอาปลามา เขาสิเฮ็ดสู่กินอยู่หั่น แจ้งรายงานให้เจ้าทราบ ไปเบิ่งมายังไง
เนื้อหอยเจ้ามา ให้มาตั้งเจ้าหอย
โอ้ย มันเขาหัวเขามาหอด บ่มีไผอยู่เฮียนเนี่ย หมู่หาเจ้าไปพูดกับปู่เขามาแววคุณให้เอาเขาเมานั่น เจ้าไปนั่งเป็นประมุขประธานให้เขาเนี่ย เขามากับลูกกับเมียเขา
เขาบอกว่าจะอยู่ไหน
ว่าเยอะ
เอาจังไหนก็ลงมาจังนั้น เขาเอาปลาซื้อปลามาสู่เจ้ากินน่ะ ไปนำเจ้า ใหญ่อยู่ เออ
ว่า
บ่บอกอีก เขาว่าไปเดี๋ยวมึงไปบอก
หอยเจ้าดิ